มื้อนี้ขี่มอไซค์มากินก๋วยเตี๋ยวเกือบแม่นบ่รอดพี่น้องเอ้ย มาฮอดร้านฝนเทลงมาพอดีพอดี ปลูกมันหาแต่แล้ว สั่วสิได้มากินเกือบบ่าย 3 บอกเลยว่าตอนนี้หิวแปตาย มาร้านเก่าขาประจำ ร้านผู้ซอยลังนี่ล่ะค่ะ เด็กเสิร์ฟนี่บ่แม่นไผเด้อค่ะ ผู้ซอยลังเจ้าของร้านนั่นละ เสิร์ฟเองบริการเอง เมนูหลักของเฮาก็คือเตี๋ยว มื้อนี้กินเตี๋ยวหมู หมูกับหมูอีหลีเด้ หลายหลาย เบิ่งเต็มถ้วย ความหิวและความอยากบวกกัน เลยบอกผู้ชายไปสั่งกะเพราเนื้อราดข้าวมาให้อีกจักจานแหน่ว่าซั่น มีการหันมาถามเฮาเด้ สิกินหมดบ่ล่ะเพิ่นว่า จักสิเบิดบ่เบิดล่ะ แต่มันอยาก ความรู้สึกคือสิกินช้างได้เป็นโตตอนนี้ ว่าแต่เฮาเด้ เจ้าของก็ใช่ย่อย สั่งมาม่าสองก้อนพู้นแหล้วเพิ่น กะเพราเพิ่นก็สั่งมาจานเดียว เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่กินนำ กระเพาะเพิ่นน้อยส่ำนี้ก็อิ่มแล้วเพิ่นว่า เทิงกินเทิงกัดเฮา ผัวค้ำผัวคูณ
กะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อ หิวคัก
ทำเป็นแซวเฮาเด้ แต่ก็อดใจบ่ได้ ขอเฮาซิมคือเก่า ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิซิมนิดเดียวซั่นแหล้ววะ พอสัมผัสลิ้นเท่านั้นล่ะ บอกเลยถึงขั้นว้าว แซ่บจนหยุดบ่ได้อีกแล้ว ร้านนี้สั่งหยังมากินก็ประทับใจทุกเมนูอีหลี เพิ่นใส่ใจทุกรายละเอียด บ่ว่าสิเป็นวัตถุดิบหรือรสชาติอาหาร บ่เคยผิดหวังจักอย่าง คุ้มค่าเงินผู้บริโภค เห็นรีวิวให้เพิ่นนี่บ่แม่นว่าเพิ่นจ้างเด้ค่ะ ซื้อกินเองนี่แหละ แต่ว่ากินแล้วมันโดนใจ ก็เลยอยากบอก หาผู้ใดผ่านไปผ่านมาสิได้แวะมาซิมเบิ่ง คันบ่แซ่บบ่กล้าบอกดอกค่ะ เดี๋ยวพี่น้องสิมาคอมเมนต์ด่า แต่นี่มันแซ่บอีหลี แนะนำไผก็บ่ขายหน้า ผู้ใดได้ซิมแล้วเห็นด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปแหน่เด้อค่ะ ให้คนที่ผ่านไปผ่านมา ถนน 24 เส้นขุขันธ์ไปสังขะ เผื่อเพิ่นหิวเพิ่นอยากกิน สิได้แวะซิมแวะอุดหนุนคนบ้านเฮา เพื่อเป็นการสนับสนุนร้านอาหารบ้านเฮา อันใดดีอันใดแซ่บก็ซอยบอกต่อกันเด้อค่ะ ปานนั้นเพิ่นว่าบ่กินนำเฮาเด้ แล้วเบิ่งตักกินนำเฮาอยู่ไวๆ กินไปก็พากันนินทาเจ้าของร้านไปเด้ นินทาอีหยังวะติ พากันเว้าว่าคันลาวไปเป็นแม่ครัวเฮียนงาน คนไปซอยงานผู้เพิ่นมักห่อ คือสิได้หยุมได้ตีกันเอาก็ยังว่า กินไปฟังเสียงฝนไปฟินอีหลี หันมาอีกเทื่อหนึ่ง เอ้า เมิดทุกอย่างบ่เหลือจักตอน เบิ่งติล่ะ ลายจานก็บ่เหลือ โอ้ จานบ่มีลายอยู่แล้ว กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่ยัง ไผอยากฟินก็แวะมากินเด้อจ้า
โคตรแซ่บ แซ่บมาก
กินอิ่มแล้วแต่ว่าก็ยังกลับบ้านบ่ได้เด้ ฝนเทลงมาบักคัก นั่งเล่นรอฝนหยุดอยู่เกือบ 5 โมงแลงจั่งค่อยได้กลับบ้าน ฟ้าก็เทิงแลบเทิงฮ้อง นั่งหัวหดอยู่ในร้านบ่กล้าออกไป เจ้าของร้านใจดีดี มากินอยู่นี่ส่ำมาตลาด เก็บนั่นเก็บนี่ให้เต็มไม้เต็มมือ คนบ้านเฮาก็แบบนี้ล่ะค่ะ มีหยังก็แบ่งปัน